จังหวัดร้อยเอ็ดตรวจสภาพความพร้อมด้านการบรรเทาสาธารณภัย นายชยันต์ สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดการตรวจสภาพความพร้อมด้านการบรรเทาสาธารณภัยณสนามบินและหอบังคับการบินที่หกมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเจ็ดค่ายประเสริฐสงครามโดยมีการบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนได้แก่ราชการส่วนฝ่ายพลเรือนองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่มูลนิธิและภาคเอกชนนำเจ้าหน้าที่และเครื่องมือเข้าร่วมการตรวจความพร้อมในครั้งนี้นายชยันต์ สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าตามสถิติสถานการณ์การเกิดอุบัติภัยอุทกภัยที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาในห้วงเดือนมิถุนายนถึงตุลาคมของทุกปีซึ่งเป็นห้วงฤดูฝนจะทำให้เกิดลมมรสุมพัดผ่านเข้ามาในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้มีฝนตกหนักและอาจมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งเกิดขึ้นและเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่อาจประสบกับภัยพิบัติได้อย่างทันท่วงทีดังนั้นศูนย์บรรเทาสาธารณภัยร่วมกับมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเจ็ดได้กำหนดให้มีการตรวจสภาพความพร้อมการบรรเทาสาธารณภัยด้านอุทกภัยเพื่อเป็นการเตรียมให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเวลาจึงได้จัดให้มีการตรวจสภาพความพร้อมและการซักซ้อมการปฏิบัติจะได้ทำให้กำลังพลมีความชำนาญความปลอดภัยในการช่วยเหลือและการใช้ยุทโธปกรณ์อย่างถูกต้องและสร้างความมั่นใจให้กับผู้ประสบภัยและผู้ปฏิบัติงานในการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดทั้งนี้นายชยันต์ สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวเพิ่มเติมว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์ลักษณะฝนในปีนี้ว่าฝนจะมามากกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมา รวมทั้งอาจจะต้องรับมือกับพายุฤดูร้อนที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการซักซ้อมโดยจะมอบหมายให้ทุกอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้จัดทำแผนเผชิญเหตุและมอบหมายให้หน่วยงานหลักต่างๆเช่นฝ่ายทหารและองค์การบริหารส่วนจังหวัดรวมถึงหน่วยงานต่างๆได้เข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดร้อยเอ็ดที่มีน้ำท่วมแต่เดิมก็คืออำเภอเสรภูมิอำเภอที่ติดกับแม่น้ำชีรวมถึงพื้นที่ทางตอนใต้อย่างลำน้ำเสียวทางทุ่งกุลาร้องไห้ซึ่งตอนนี้เราก็มีแผนรับมือเรียบร้อยแล้วเราได้จัดทำแผนของพื้นที่เสี่ยงภัยและจะมีการประชุมวางแผนเพื่อที่จะมอบหมายภารกิจต่อไปทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดรายงาน